สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับ <laughs> ทีนี้มากับเจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่นพาไปดู วิธีทำมะม่วงกวนครับ เมื่อกี้ ที่ทำงานเขาซื้อมาฝากถุงหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการทำมะม่วงกวนนะครับ ไปไปตามกันไป บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ได้เนี่ยครับเนี่ย
จะว่าวิธีกวนมะม่วงทำแบบนี้จะไม่มีคนกินก็มือไม้นะเปิดเลยเถอะ
ดูดูกระทะนะ
วิธียังแค่ตอนนี้แค่ปอกก็สับอย่างเดียวไม่ทำมา
นี่ครับ
เออเขายังไม่ได้กวนเพราะว่ากวนไม่ยัง
นี่
กวนสักช่วงบ่าย
ไม่เสร็จ
ไม่ทำมา
ๆมะม่วงก็
อ๋อ
พื้นบ้านเราจะไม่มีอะไรนะ
เขาเป็นแก้วพวกแก้วม่วงแก้วแก้วขมิ้นอะค่ะ
หอมมากครับมะม่วงหอมมาก
ปอกแล้วก็สับแล้วก็กระทะกวน ใส่กระทะ
นี่ครับ
กระทะอยู่ข้างหลังอะค่ะ
น่ะถ่ายกระทะไป
เนี่ยครับพี่ๆเขาเนี่ย
กระทะอยู่ข้างหลัง
เออ
มะม่วง
เพราะว่าไม่อยากให้ถ่ายแล้วมันเราไม่สะอาดพอ
ไม่สะอาดพอจะกินได้ไง มัน กินไม่เป็นพิษเป็นภัย
เอาแบบเมื่อกี้2 โลนะป้าปีน
จ้าจ้าเดี๋ยวไปเอามา
นี่ครับ
วันนี้เน็ตเป็นไงซะก็ไม่รู้
เน็ตผมเน็ตแรงครับเน็ตแรง
เดี๋ยวเขาทรูทรูทรู
แต่ขนาดนี้ นี่แรงยังนั่นซะเนี่ย
อันนี้ยังไม่กวนใช่ไหมครับ
ยังค่ะสับค่ะมันจะเริ่มจาก
ยัง
อ๋อสับ
การปอกค่ะมะม่วงก็จะเป็นมะม่วงอะไรบ้างลุง มีอะไรบ้าง
แก้วขมิ้นก็
มีแก้วขมิ้น
แก้วบ้านเรา
แก้วไทยกับแก้วขมิ้นผสมกันนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมาปอกแล้วก็จะสับสับเสร็จแล้วก็กระทะจะอยู่ด้านหลังพี่แต่ถ้าพี่อยู่ถึงบ่ายถึงจะได้เห็นวิธีกวน
ในนี้มีเปล่าไม่รู้
มีครับ
แต่แล้วก็พอกวนเสร็จแล้วก็จะมีที่ตากอยู่ข้างหลังที่เดินไปได้ค่ะด้านข้างจะมีที่เขาตากแล้ว
ดูตากอยู่เป็นแถวอยู่นะไปดูได้เลย
นี่ครับพี่เสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้วครับนี่ นี่ครับ ทำแบบ ง่ายๆทำแบบบ้านๆครับ แต่พี่ปานแกบอกว่าแกกินแต่เจ้านี้นะครับ เนี่ย เยอะมาก เมื่อกี้ตอนถ่ายเป็นแค่ตอน ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตอนสับ แล้วก็ มันจะมีวิธีกวนอ่ะ อีกอย่างหนึ่ง และอีกแบบหนึ่งเพราะว่าน่าจะรอบบ่ายเพราะตอนนี้เหมือนลุงเพิ่งสับอยู่ครับสับ โอ้เยอะมากครับเยอะมาก นี่ครับเยอะมากครับเยอะมาก นี่ครับ โหเยอะจริงครับเยอะจริงครับ แต่แบบนี้ไม่เป็นไรครับผึ้งครับผึ้งฮะ เนี่ยผึ้งมากินนะฮะผึ้งครับผึ้งเต็มเลยครับเนี่ย มีแต่ผึ้งเลยนะครับเนี่ยผึ้ง ตัวน้อย ตัวหนึ่งนี้นะฮะมีแต่ผึ้งครับผึ้งมาดูดเอาความหวานของมะม่วงครับนี่ฮะ เนี่ยเยอะมากเยอะมาก เดี๋ยวผมไปรีวิวให้อีกทีนึงครับว่า แซ่บไหมเพราะว่า พี่ปานแกซื้อ ให้ผมน่าจะโลนึงนะ ถุงนึงอ่ะใหญ่มากเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่ โอ้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับเนี่ยครับ เนี่ย มันจะมีอะไรนะ มันจะต้องมีพลาสติกวางชั้นหนึ่งก่อนครับ เวลาแห้งแล้วจะได้แกะง่ายแล้วก็ม้วนม้วนม้วนนะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาม้วนหรือเปล่าเขาน่าจะทำเป็นแผ่นๆนะ เนี่ย แปรรูปครับการแปรรูป นี่ครับ เมื่อกี้ลุงที่สับมะม่วงเนาะ แกว่าจะเอาคลิปตอนกวนด้วยไหมแกใจดีมากเลยนะ แกว่าจะเอาคลิปตอนที่กวนด้วยได้ไหมเพราะว่า แกถ่ายไว้ให้ลูกสาวกับลูกชายแกดูครับ ดูว่า ตอนนี้กำลังทำมะม่วงกวนอยู่นะอะไรเงี้ยครับ แกใจดีมากแกใจดีมากแกเอาให้เลยแกทำเลยนะแต่ผมเกรงใจไง ผมเลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยครับ เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะอร่อยเปล่าเสร็จแล้วมันจะประมาณนี้นะพี่ๆเนี่ยมันจะเสร็จแล้วก็เขาจะแกะออกจากนั้นนะที่ตาก ข้างล่างมันจะเป็นแผ่นพลาสติกเนาะนี่มัน เนี่ยแกะออกมาประมาณนี้ฮะทำแบบบ้านๆนะ ทำแบบพิถีวิถีชาวบ้านนะ ไอ้ที่เห็นนะไม่ใช่แมงวันนะมีแต่ผึ้งนะครับที่เห็นนะเนี่ยเดี๋ยว อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย อร่อยแล้วหวาน ธรรมชาติมากครับหวาน อมเปรี้ยวนิดๆหวานอร่อยครับ ซื้อเพิ่มไหม อร่อยครับ บอกอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ ห้ามใจ อร่อยมากครับ อร่อยมาก อร่อยมาก ติดใจครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ แล้วก็เวลาผมขึ้นไลฟ์สดจะได้แวะเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อร่อยครับ อร่อย อร่อยจริงครับ อร่อย ง่ายๆ แต่อร่อยเวอร์ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม